เดี๋ยวจะตัดนี่ก่อน จะขยายวอเตอร์เครส ตื้อๆเลย ก็จะ เจาะทีๆเจาะให้ทีเลยเพราะว่ามันปลูกติดๆกันได้ สองแผ่นเสร็จแล้วนะคะ ฝนก็หยุดพอดี ฝนหยุดพอดีเลย นี่เราก็จะเอาฟองน้ำเนี่ย ยัดลงไปในรูนี้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ถ้วยปลูกนะคะ เนี่ยเจาะทีๆแบบนี้เลย จับแทงเข้าไปเลย ให้เขาโผล่มาประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วก็ เสียบลงไปเลย นี่จ้า เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาไปใส่ไว้ในกล่องก่อน นี่จ้า นี่ก็แม่รัตน์ก็ลงเสร็จแล้ว watercress ก็รอให้เขาแตกรากแตกใบอ่อนขึ้นมา ปลูกง่ายๆ เนี่ยเหมือนกันเนี่ย ปลูกแล้วมันขึ้นง่ายมากเลย นี่คือ watercress นะคะ วันก่อนแม่รัตน์ก็เอาไปปั่น อุ้ยงามจริงๆ เดี๋ยวต้องเก็บไปทำสลัดบ้างละ พวกนี้ก็ดี เดี๋ยวก็เก็บไปทำสลัดกิน กวางตุ้งแม่รัตน์ก็โตแล้ว งามมาก เดี๋ยวก็จะไปผัดทำกับข้าว งามมากเลย แล้วก็แม่รัตน์จะพามาดูผักสลัดที่ลงไว้ในปากขวดนี้ กำลังโตเลย อันไหนตายก็ค่อยเอามาปลูกใหม่ อันนี้ไม่รอด ไม่รอดอยู่สามต้น กำลังโตเลยนะคะ เนี่ย ก็แค่ให้รากเขาถึงน้ำ เขาก็รอดแล้ว หรือก็อย่าให้มดมากัดเขา เขากำลังโตไง เนี่ยกำลังโต นี่อัปเดตผักให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่าเขาโตถึงไหนแล้ว ก็ประมาณนี้เนาะ งั้นคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกับแม่รัตน์ใหม่ สวัสดีจ้า